กิจกรรมส่งเสริมความสามารถตามช่วงวัย ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา สำหรับเด็ก 3 ปี 6 เดือน ฝึกกิจกรรมการเลียนแบบ เกมเรียงสีตามแบบ
สามสีก่อนนะ
ผู้ปกครองวางสีจำนวน
ดูให้เหมือนนะ
3 แท่งให้เด็กดูเป็นตัวอย่าง
เริ่มสีเหลือง
โดยอาจหันหัวของสีไปในทิศทางที่ต่างกัน
สีแดง แล้วก็เขียว ดูหัวสีดีๆนะ
จากนั้นให้เด็กวางสีให้เหมือนกับตัวอย่าง
อ่า อ่า เอ๊ะ โอเค เยี่ยม
เมื่อเด็กทำได้อาจเพิ่มจำนวนของสีและปรับทิศทางในการวางให้มีหลายทิศทาง
สีแดง แล้วก็เฮ้ย มีสีน้ำเงินอยู่ข้างบนอย่างนี้นะได้ไหม อ่ะ ปึ๊บ เหลือง
แดง
ดูสีอะไรอยู่ตรงกลาง
เขียว
เหมือนไหม เหมือนหรือยัง โอเคเยี่ยม
เกมวางเหรียญให้ตรงตำแหน่ง ผู้ปกครองวางเหรียญให้เด็กดูเป็นตัวอย่าง
ดูดีๆนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ดูดีๆนะ
จากนั้นให้เด็กวางเหรียญให้ตรงกับตำแหน่งตัวอย่าง
อันนี้ของเซเว่น อ่า ดูดีๆนะ โอเค อันนี้ของ
อาจปรับจากเหรียญเป็นฝาขวดน้ำ ยางลบ หรือก้อนหินได้